สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับฮัลโหลก็วันนี้นะครับตั้งใจจะมาไลฟ์เนื่องในวันว,นเวนาเลนไทน์แต่ว่าเมื่อกี้ก็แอบไลฟ์ในทวิต t ตอร์วบหนึ่งตอนถ่ายละครนี่แหละไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวรอเพื่อนๆเ,เข้ามาก่อนนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างครับเอ้ยวันนี้วันอะไรวันนี้วันอาทิตย์ใช่วันนี้วัน,วน,นวาอาทิตย์ครับทุกท่านทําอะไรกันอยู่บ้างช่วงนี้สวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะครับผมสําหรับวันวาเลนไทน์นะครับก็อยากจะบอกรักทุกคนนะรักทุกคนมากๆนะครับผมแล้วก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะ ค่างหายเป็นิดนหนึ่งพยายามที่จะถ่ายรูปลงไอจอยู่บ้างแต่ว่าหนักอะ่ะหนักหนาหนักหน้ำพอสมควรครับงานช่วงนี้ก็มีหลายๆอันที่มีละครถ่ายสองเรื่องแล้วก็มีงานอื่นๆอีกปรปบายก็เลยแบบก็เลยหนักหน่อยแต่ก็คิดถึงทุกคนมากๆครับช่วงนี้อาจจะหายห,ายหัวไปไปค่อนข้างเยอะสวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับผม ก็วันแห่งความรักนี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้มีความรักแหละที่ดีไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบก็ตามนะครับผมอยากให้ความรักอยู่<ม>รอบๆตัวแล้วก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่นะครับแล้วก็สิ่งที่มีอยู่ด้วยนะครับผมถือว่าเป็นวัน ดีๆอีกวันหนึ่งซึ่งก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าวันพิเศษพิเศษก็จะทำให้เราได้มาทำอะไรพิเศษพิเศษแบนนี้ <c oughs> ก็มีความรักให้กันทุกวันนั่นแหลครับแต่ว,ว่าก็ถือว่าเป็นวันพิเศษก็ถือว่าเป็นวันที่ที่โอเคเ <c oughs> ยอบเยอบทุกคน <c oughs> อเอจะคุยเรื่องอะไรนะั <c oughs> ร่นเลยเวล อ๋อจะบอกว่าคือ,อในแต่ละปีเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันเนาะในวันวาเลนไทน์อะไรย่างเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้จะค่อนข้างแมงๆหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันอยู่ดีก็จะทำให้เราก็ไม่ได้เจอกันแหละแล้วก็ผมก็ยังมีเสื้อที่ติดสติกเกอร์รูปหัวใจนะครับจากหลายๆปีจาก หล,หลายรอบที่ทุกคนก็เอามาแปะๆไว้นะครับผมแต่ว่าปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เวนไวเพราะว่าเราเกิดช่วงโควิด -19 นะครับผมก็ทําให้เราต้องห่างกันนิดนึงแต่ก็คิดว่าคงอีกไม่นานหรอกมั้งคงอีกไม่นานหรอกมั้งนะครับที่เราก็คงได้เจอกันปีนี้ก็มีอะไรสนุกสนุกให้ทุกคนดูยเยอะเลยนะอย่าอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่เราค่อนข้างหนักหน่อยแต่ว่ามีผลงานให้ทุกคนได้ดูเยอะมากๆเลยนะครับเยอะมากๆเลยแหละละครก็สนุกมากๆตอนนี้ก็ถ่ายละครอีกสองเรื่องก็ก็เป็นละครที่ที่ดีมากๆเหมือนกันแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายที่จะเอามาให้นะจ๊าช่วงนี้ก็อ่า เหนื่อยพอตัวเรียกว่าเพลียดีกว่าครับเพราะว่าจะค่อนข้างค่อนข้างพักพักผ่อนน้อยอยู่แต่ก็โอเคนะแต่ก็โอเคก็ถือว่าเป็นเป็นความเหนื่อยหรือว่าความเพลียที่สนุกดีแล้วก็มันจะมีเรื่องที่จะมาฝากเพราะว่าตอนนี้มีอีันหนึ่งที่กำลังสนใจอยู่เพราะว่ามันมี คอนเทนต์อกอันหนึ่งที่จะทำเดี๋ยวลองลองดูกันสปอยไว้แค่ว่ามันอาจจะอยู่ในทวิตเตอร์ครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับอยากเจอตัวเป็นๆหลายๆคนเหมือนกันนะฮะและ้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทุกคนคิดว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ครับเร็วๆนี้ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรครับวันนี้มาบอกว่าคิดถึงทุกคนมากๆอ๋อแล้วก็ขอบคุณสําหรับแฮชแท็กในทวิตเตอด้วยนะครับเดี๋ยวกำลังจะไปนั่งไร่อ่านแล้วก็ซึมซับกับความรักดีๆที่ทุกคนมอบให้นะครับขอบคุณมากๆเลยที่ที่ทําอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้นะครับผมก็สามารถแปะสติกเกอร์ออนไลน์ได้นะครับ ไมรู้แปะยังไงก็แปะแปะดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็คงนี่แหละเดี๋ยวคงมีโอกาสได้เจอกันนะครับคิดถึงเสมอมาคิดถึงมากๆนะฮะแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรแฮปปี้วาเลนไทน์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะขอไปเคลียร์งานอีกนิดหน่อยครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจงให้ทุกคนอย่างสม่ำเสมอรักเสมอนะครับบายบุย